ทุกคนครับ อัปเดต เจ้าเอวิ ลอกคราบ versicolor ของผม คือตอนแรกผมกลับมา แล้วกล่องผมวางอยู่ประมาณนี้ นะฮะ แล้วผมเห็นว่ามันเหมือนแบบ ผมคิดว่าน้องตาย คือความคิดแรกผมคิดว่าตายแน่ๆ เพราะว่า แบบผมเห็นเหมือนแบบเนี่ยมันนอนอยู่นิ่งๆ แต่ที่ไหนได้คือลอกคราบ ดู ว้าว สวยแบบสีสวยขึ้นเยอะเลยอะ จริงจัง ลอกคราบได้ยังไงก่อน คือผมไม่ได้เตรียมใจไว้สำหรับการลอกคราบเลยนะ ดูดิ ลอกคราบเฉยเลยอะ งง งงมาก เป็นไปได้ไง ส่วนตัวอื่นก็ อันนี้ เคอรี่ ปกติ โกลเด้นอยู่ไหน อ๋อ โกลเด้นนี่อยู่นี่ อยู่ตรงนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บึ้งน้ำเงินผมก็อยู่ในรูอย่างเรียบร้อย ม้าลายก็ด้วยนะฮะ แต่ไอเนี่ย versicolor ผมลอกคราบ สวยมาก ดูดิ คือเป็นคราบแรกตั้งแต่มาอยู่กับผมนะ คือมาอยู่กับผมได้ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้มั้งเนี่ย คือเพิ่งกินอาหารไม่ถึง2 อาทิตย์ด้วยมั้ง เพิ่งกินอาหารไปแค่ประมาณแบบ ครั้งเดียวเองอะเพราะว่าเมื่อวานอะผมป้อนให้ก็ไม่กิน ผมก็เลยสงสัยว่า เอ้ยทำไมแบบไม่กินอะไรเงี้ย อ๋อ แสดงว่าเตรียมลอกคราบนั่นเอง อันนี้คือลอกคราบหลุดสมบูรณ์แน่ๆใช่ไหมเนี่ย น่าจะสมบูรณ์นะ เพราะว่าผมก็ไม่อยากไปยุ่งอะไรเยอะ คิดว่าน่าจะลอกได้สมบูรณ์นะครับ ตื่นเต้น เดี๋ยวรอดูตอนแบบ น้องขยับทีหลังแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากไปกวนเขาช่วงที่เขาลอกคราบเพิ่งเสร็จใหม่ๆ แต่ลอกคราบแล้ว บ๊ายบาย